สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เอส Variety ดิฉันนางสาวกัญญาลักษณ์สาลีค่ะ
และดิฉันนางสาวสิทธิรักษ์สุนศรีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเปิดข้อมูลที่ควรรู้เกี่ยวกับ Instagram ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
อย่างแรกนะคะ Instagram เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ถ่ายภาพและตกแต่งรูปภาพค่ะ ปัจจุบันเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเป็นแอปที่ใช้โพสต์รูปภาพได้แล้วก็โพสต์วิดีโอส่วนตัวของผู้ใช้งาน เน้นไปทางการสื่อสารและการเชื่อมต่อเพื่อสร้าง community ของผู้ใช้งานค่ะ
ต่อไปสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Instagram ในปี สองพันยี่สิบ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
สถิติผู้ใช้ Instagram จากอายุและเพศ จะเห็นว่าผู้ใช้ Instagram ทั่วโลกมีอายุโดยเฉลี่ยน้อยกว่า สามสิบสี่ ปี ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ หากเปรียบเทียบผู้ใช้งาน Instagram จากเพศนั้น พบว่าผู้ใช้ที่เป็นเพศหญิงมีถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และผู้ใช้ที่เป็นเพศชายมี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนสถิติบุคคลดังที่มียอดติดตามมากที่สุดใน Instagram ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณคริสเตียโน โรนัลโด มียอดผู้ติดตามถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านคน รองลงมาคือเอเรนา แกรนเล่
Switching the positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. I'ma need a lift, they say I'm.
และ The Rock และนี่คือกราฟ Account ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดค่ะ
ต่อไปเป็นตารางผลการวิเคราะห์ช่วงเวลาที่คนนิยมเล่น Instagram มากที่สุดนะคะ หากช่วงเวลานั้นเป็นสีชมพูอ่อน แสดงว่า engagement ในช่วงเวลานั้นมีไม่มาก แต่หากช่วงตารางที่มีสีแดงเข้ม แสดงว่าช่วงเวลานั้นมีคนใช้โซเชียลมีเดียมากค่ะ เหมาะกับการที่แบรนด์จะโพสต์เพื่อขายสินค้าและบริการค่ะ
สถิติ Instagram ในด้านสถิติอายุและเพศสรุปได้ว่าผู้ใช้ทั่วโลกมีอายุโดยเฉลี่ยน้อยกว่า สามสิบสี่ ปีค่ะ และพบผู้ใช้เพศหญิงมากกว่าเพศชายถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเวลาที่คนนิยมเล่น Instagram มากที่สุด คือวันพุธและวันศุกร์เวลา สิบถึงสิบเอ็ด นาฬิกา และเวลาที่คนนิยมเล่น Instagram น้อยที่สุดคือวันจันทร์และวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
คาดการณ์ความเป็นไปได้ในอนาคตของ Instagram นะคะ คาดการณ์ไว้ว่าจะมีจำนวนผู้เล่นเพิ่มถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคน นับเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้างอิงจากกราฟสถิติผู้ใช้ทั่วโลกในปีที่ผ่านมา และเนื่องจากจำนวนผู้ใช้ Instagram เพิ่มขึ้น การทำธุรกิจขนาดเล็กและการติดต่อร้านค้าผ่านทาง Instagram จะเป็นที่นิยมมากขึ้นเช่นกัน และธุรกิจขนาดเล็กก็จะช่วยกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมทางด้านการตลาดมากขึ้นค่ะ ดูจากกราฟด้านล่างเลยค่ะ
สามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างต้นเพื่อดูแหล่งอ้างอิงได้เลยค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาลักษณ์สาลี
และดิฉันนางสาวสิทธิรักษ์สุนศรีขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมเพิ่ม สามสิบ คะแนนให้กับพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี